สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะทำละครสั้นเรื่องเมื่อฉันกลับไปปารีส EP 2 จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว ตอนนี้ฉันก็กำลังกินข้าว ฉันกินข้าวหมดแล้วฉันไปเลยดีกว่า เดี๋ยวฉันต้องเช็คเอาท์ออกก่อน เช็คเอาท์ออก โอเค ฉันเช็คเอาท์ออกเสร็จแล้ว ฉันลงไปเลย ที่จอดรถ นี่รถของฉัน เก็บกระเป๋าไปกันเลย ชึบ เดี๋ยวฉัน ตอนนี้ฝนตกด้วย ฝนตกนี่อากาศเย็นเย็น อุ้ยมีชุดซัมเมอร์ด้วย ฉันจะไปทางที่ใกล้ที่สุดมันมีสองทางแต่ฉันจะไปทางที่ใกล้ ฉันไปกันต่อเลย ถึงแล้ว ฝนหยุดพอดีเลย เราจะมาเช็คบิลด้วยอันนี้เพราะว่าเรากระเป๋าใหญ่ อีกตั้ง3 นาที เดี๋ยวฉันขอไปดูก่อนว่าสัมภาระฉันจะไปตรงนู้นหรือเปล่า ไหนอะมาหรือยัง มีการมาถึงด้วย ฉันขอไปดูก่อนละกัน เพราะมันยังไม่ถึงเวลา เสียงอะไรไม่รู้ รีบไปเลยดีกว่า ฉันหยิบน้ำก่อน นี่ไงน้ำฉัน เอาไม่ได้ โอเค เราอยู่ประตูอะไรเนี่ย ประตู1โอเค ไม่เอาไม่ไปปาร์ตี้ เข้ามาแล้ว ฉันนั่งอยู่ตรง 5A อันนี้เอง นี่ฉันนั่งนี่ ฉันจองไว้ตรงริมหน้าต่าง อีก2 มินิทนะ หลายชั่วโมงต่อมา ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว โหย สวยมากๆเลยอ่ะ สงสัยต้องถ่ายรูปซะแล้ว โอ้สวัสดีค่ะ ใครเนี่ย ใครไม่รู้สวัสดีค่ะไปก่อน มีคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วย ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตสิอะไรก็ไม่รู้ คนนั้นมันใครเนี่ย เราเพิ่งมาอยู่นะ แล้วเราก็จะไป ไอ้นี่ก่อน นี่มันอากาศสวยมากเลย ฉันต้องถ่ายรูปหน่อย มาถ่ายรูปหน่อย แชะ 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 โอเค พอแล้วพอแล้ว เอาของ ไปเก็บก่อน ฉันจะอยู่ห้องนี้ เพราะฉันชอบอยู่ชั้น2เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บว่ะบ๊ายบาย ปิ้ว